ASUNGHA-Review คำถามประกันสังคม สูตรบำนาญสูตรใหม่สูตร CARE นะครับ มีการเปิดให้รับความรับฟังความคิดเห็นนะครับ แล้วก็มีวิธีการคำนวณที่เปลี่ยนไปนะครับ จะเปลี่ยนไปยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับ แต่ภาพรวมเนี่ย สูตร CARE นะครับ เหมาะสมนะ เรียกว่า คิดตามจริงแล้วก็จะทำให้คนที่บำนาญน้อยๆนะครับ แล้วก็บ่นว่าบำนาญน้อยมาก ไม่พอกินนะครับ สูตร CARE นี้ก็จะทำให้คุณได้รับบำนาญที่เหมาะสมนะครับ ควรที่จะได้รับแบบนี้มานานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ CARE ใหม่เป็นสูตร ก่อนอื่นนะครับ เท้าความเดิม สูตรเดิมนะครับ สูตรเดิมของประกันสังคมเราจะใช้สูตร หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ โดยเราจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยของผู้ที่รับบำนาญก็คือของเราทุกๆท่านเนี่ยแหละนะครับ โดยสูตรเดิมใช้อัตราบำนาญคูณ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ ได้เพิ่มนะเดือนละเดือนละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกๆ สิบสอง เดือนหลังจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนไปแล้ว คราวนี้สูตรเดิมเขามองว่านะเขามองว่ามันเป็นปัญหาตรงที่ในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายเราจะเห็น สอง ช่วงนะในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายหากมีการส่งมาตรา สามสิบเก้า หรือเงินเดือนลดลง ก็จะทำให้เสียเปรียบเป็นอย่างมากนะครับ เห็นไหมฐานเนี่ย สี่พัน ช่วง ห้า ปีสุดท้ายเนี่ย สี่พันแปดร้อย ทำให้ได้รับบำนาญน้อยลงนะครับ ซึ่งหลายท่านที่ส่งมาตรา สามสิบเก้า มาก็จะ ประสบพบเจอเหตุการณ์นี้ กับสองนะครับ เงินเดือนที่สูงขึ้นบางคนเงินเดือนไม่กี่บาท แล้วไปสูงขึ้นเอา ห้า ปีสุดท้ายนะครับ ก็จะได้เปรียบอันนี้เป็นสไลด์ของเขานะ อันนี้พูดตามสไลด์เลยนะครับ เขาก็จะได้เปรียบมากกว่า ส่วนใครที่ทำงานมาเงินเดือนขึ้นทีละนิดทีละนิดเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสอะไรประเด็นนี้หรอก อันเนี้ยนะครับ เข้าใจได้ เพราะผมก็ เป็นคนกลุ่ม กลุ่มที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรประเด็นนี้ เพราะเราฐานเงินเดือนเราสูงขึ้นอยู่แล้ว นะครับ ด้วยความที่นะครับ จากสองประเด็นนี้เขาจึงต้องมีการปรับสูตรบำนาญใหม่นะครับ ให้สอดคล้องให้เหมาะสม เพราะนั้นสูตรบำนาญใหม่นะครับ สูตร CARE บำนาญที่เป็นธรรม สูตรใหม่ที่มีคุณค่ากับชีวิตการทำงานนะครับ จะคำนวณค่าจ้าง ตลอดอายุการทำงานทุกเดือนนะครับ เงินเดือนทุกเดือนตลอดอายุการทำงานจะนำมาใช้ในการคำนวณ แต่เป็นในรูปแบบของ point แล้ว จะไม่ได้เอาไปใช้ในการคำนวณเป็นในรูปแบบของฐานนะครับ point แบบไหนอย่างไรมาดูกันนะครับ อ่ะ มาเทียบกันก่อน สูตรใหม่นะครับ จะมีการปรับค่าเงินให้เป็นปัจจุบันก่อนนะครับ ของเดิมถ้าเราคิดตรงๆอ่ะแบบเฉลี่ย เก้าพัน บาทอย่างเงี้ย นะครับ มันก็จะไม่เป็นธรรมใช่ไหม เขาก็เลยจะต้องมีการปรับค่าเงินเป็นปัจจุบันเฉลี่ยทุกเดือนเนี่ย อย่างเช่นเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเอามาเฉลี่ยทุกๆเดือนให้เหมาะสมพอเฉลี่ยทุกๆเดือนเสร็จแล้วนะครับการปรับค่าเงินนะครับจะใช้แต้มบำนาญการปรับค่าเงินเดือนเป็นค่าปัจจุบันจะใช้แต้มบำนาญ นะครับของแต่ละคนผ่านสามขั้นตอนหลัก อาทิหนึ่งนะครับเทียบ สอง รับแต้มและสามเอามาเฉลี่ย นะครับเรามาดูกัน เทียบคือเทียบเงินเดือนของคุณกับค่าเฉลี่ยทั้งระบบ ประกันสังคมในเดือนนั้นๆนะครับว่าค่าเฉลี่ยมันเท่าไหร่ สอง รับแต้มก็คือแปลงเป็นคะแนนถ้าเงินเดือนคุณเท่ากับค่าเฉลี่ยพอดีจะได้หนึ่งคะแนน นะแต่ถ้าเงินเดือนคุณนะครับมากกว่าค่าเฉลี่ย นะครับค่าเฉลี่ยเนี่ยมันก็จะได้หารตามตามนี้นะเดี๋ยวมันจะได้หารตามนี้ มันจะมีตัวเลขอยู่นะครับวิธีการเนี่ย เราก็จะเอาเงินเดือนคูณห้า ห้าพันห้าสมมุตินะหารค่าเฉลี่ย ทั้งระบบ เนี่ยมันจะได้แต้ม หนึ่งจุดหนึ่ง เดี๋ยวมาดูอีกสไลด์หนึ่งนะครับ เอาค่าเฉลี่ยทุกเดือนมาเฉลี่ยกันและเอามาเข้าสู่คำนวณ นะครับอ่าประมาณนี้มัน ผมอ่านทีแรกมันก็ดูซับซ้อนอยู่นะครับมาดูกัน เทียบ เทียบเงินเดือนของคุณกับค่าเฉลี่ยประกันสังคมอ่ะลองเทียบกันเดือนแรกนะครับ เงินเดือน ห้าพันห้าร้อย บาทเฉลี่ยทั้งระบบเนี่ยมันอยู่ที่ ห้าพัน บาท จะได้ point หนึ่งจุดห้า เห็นไหมตัวเลขเนี่ยมันมาจากตรงนี้ ห้าพัน หาร ห้า ห้าพันห้า หาร ห้าพัน เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง ใช่ไหม ปึ๊บก่อน หกพัน นะเทียบกับค่าเฉลี่ยทั้งระบบ ห้าพัน หกพัน หาร ห้าพัน ก็เท่ากับ หนึ่งจุดสอง นี่ไอ้ point เนี่ยมันมาจากตรงนี้แหละ นะครับนะแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเดือนสุดท้ายเดือนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เงินเดือนนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับก็หาร หนึ่งหมื่น ก็เท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็รวม point ทั้งหมดนะครับเฉลี่ย point เฉลี่ยทุกเดือน หนึ่งจุดสองสาม point นะครับ หนึ่งจุดสองสาม point คราวนี้ เมื่อเฉลี่ยแล้วเรามาเข้าสูตรบำนาญเลยอ่าเมื่อกี้วิธีการคิด อาจจะซับซ้อนนิดนึงเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ค่าเฉลี่ยคือตัวเลขค่าเฉลี่ยเนี่ยเราไม่รู้ว่าค่าเฉลี่ยอ่ามัน มันเราไม่มีตัวเลขของผู้ประกันตนทั้งหมดไงเรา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 ท่านท่านคิดเองไม่ได้เพราะนั้นค่าเฉลี่ยเนี่ยต้องมาจากระบบประกันสังคมที่เขาคำนวณให้ นะครับมาเข้าสู่ บำนาญประกันสังคมนะครับบำนาญสูตรใหม่ วิธีการคำนวณนะครับอัตราค่าอัตราบำนาญคิดเศษเดือนนะครับอัตราบำนาญคิดเศษเดือน นะครับ คูณ ค่าเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้าย ของผู้ประกันตน ทั้งระบบ แล้วก็คูณ point เฉลี่ย อ่าเมื่อกี้ point เฉลี่ยเรา หนึ่งจุดสองสาม ตัวอย่าง อัตราบำนาญนะครับ คิดเศษเดือนนะครับ ก็ต้องใช้จากวงเล็บนี้แหละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับ สิบ เดือน นะสิบ เดือน เพราะว่ามันเกิน มันเกินไอ้นี่มานะครับ มันเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนมานะครับ สิบ เดือนคูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็คูณกับค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายของผู้ประกันตนทั้งระบบนะครับ หกสิบ เดือนสุดท้ายของผู้ประกันตนทั้งระบบคือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วก็คูณกับ point หนึ่งจุดสองสาม นะครับ อ่ะ เรามาดูกัน ยี่ อันเนี้ยบวกกันแล้ว บวกกันได้ ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คูณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท คูณ หนึ่งจุดสองสาม point เท่ากับตกเดือนละ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาท ห้า สตางค์ นะครับ อ่า นี่คือ บำนาญที่จะได้รับนะครับ ค่อยๆทำความรู้จักกันไปนะ นะครับ มันจะได้ไม่งง อ่า ประมาณนี้นี่ได้มาแล้ว ตัวนี้ นะครับ คราวนี้ไอ้พวกเนี้ยมันจะหาเองไม่ได้ละ ไอ้ค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายของผู้ประกันตนทั้งระบบเลยนะ เราไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ไง ว่าค่าเฉลี่ยเขามันเท่าไหร่เนาะ แต่อันเนี้ยเขาให้ตัวเลขมา หมื่นสองพัน แสดงว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยมันมีการขึ้นขึ้นลงลงได้นะ เพราะว่ามันยึดจากค่าเฉลี่ยจริง มันก็ต้องมีการแต่ละคนเงินเดือนไม่เท่ากันนะ นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สูตรบำนาญสูตรใหม่นั้น นะ ในกรณีนะครับ ที่ในกรณีที่ ผู้ประกันตนนะ ซึ่งผู้ที่ได้รับบำนาญอยู่นะครับ ผู้ได้รับบำนาญอยู่ อ่า มา มาถึงประเด็นสำคัญ ผู้ที่รับบำนาญอยู่ สูตรใหม่จะได้เพิ่มขึ้นนะ ก็ปรับเพิ่มขึ้นทันที สูตรใหม่หากได้น้อยลงจะรับอัตราเท่าเดิม อ่า ผู้รับบำนาญอยู่นะ เพราะนั้น คนได้รับบำนาญอยู่ไม่มีใครได้เงินน้อยลง นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ สูตรใหม่นะ ไม่มีใครได้เงินน้อยลง ผู้ที่ใกล้เกษียณล่ะ สูตรใหม่ได้เพิ่มขึ้นก็ปรับเพิ่ม สูตรใหม่ได้น้อยลง มีกติกาเปลี่ยนผ่าน ห้า ปี ชดเชยส่วนต่างให้ แต่การชดเชยจะค่อยๆลดลง เพื่อให้การเปลี่ยนผ่านราบรื่นที่สุดและลดผลกระทบนะครับ การเปลี่ยนผ่านคืออะไร การเปลี่ยนผ่านคืออะไร คืออย่างเช่น ผู้เกษียณนะครับ เดี๋ยวแทรก ข้อมูลตัวนี้หน่อย การชดเชยการเปลี่ยนผ่านนะครับ เดี๋ยวซูมให้ซูมให้ ผู้เกษียณภายในปีแรกหลังปรับสูตรบำนาญ หากสูตรใหม่ได้น้อยกว่าสูตรเก่าให้ชดเชยส่วนต่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ชดเชยส่วนต่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ผู้ที่เกษียณปีที่สองชดเชย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้เกษียณปีที่สามชดเชย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้เกษียณปีที่สี่ชดเชย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้เกษียณปีที่ห้าชดเชย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นผู้เกษียณปีที่สองหลังออกกฎหมายหากคำนวณสูตรเดิมได้ ห้าพัน บาท แต่สูตรใหม่ได้แค่ สี่พัน มีการลดลง หนึ่งพัน บาท จะชดเชย แปดร้อย บาทนะครับ รวมก็ สี่พันแปดร้อย บาท เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่วิธีการชดเชย นะ อ่ะ เพิ่ม เพิ่มหน่อย คราวนี้ ตัวอย่าง อ่านี่ เออ มี มีหน้านี้นี่หว่า ตัวอย่างการชดเชย ประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างการชดเชย คราวนี้สูตรบำนาญใหม่เนี่ย สรุปเลยนะ สูตรใหม่ สูตรเดิมเนี่ยจะเฉลี่ย หกสิบ เดือน ผู้ที่เงินเดือนลดลงช่วงท้ายจะเสียเปรียบ สูตรใหม่สูตร CARE จะเฉลี่ยทุกๆเดือน โดยใช้แต้มบำนาญในการปรับค่าเงินปัจจุบันนะครับ ไม่งงนะ ไม่งงนะ มันไม่ใช่เหมือนกับสูตร CARE ที่เราคุยกันในช่วงต้นปีแรกๆนะครับ อันนั้นไม่ใช่แล้ว มันจะมีการปรับใหม่นะ มาใช้ในส่วนของเอ่อการใช้แต้มบำนาญในการมาคำนวณ การคำนวณแต้มจะเทียบกับเงินเดือนกับค่าเฉลี่ยของผู้ประกันตนทุกระบบ นะครับ นะ มาตรการคุ้มครองผู้รับบำนาญอยู่แล้วไม่มีใครได้น้อยลง ผู้ใกล้เกษียณมีแผนเปลี่ยนผ่าน ห้า ปี นะครับ ถามว่าเอาสรุป ใน ความคิดความเห็นของแอดมินก็ถามว่า ถามว่ามีคนจะได้บำนาญเพิ่มขึ้นไหม มี นะครับ โดยเฉพาะคนที่อาจจะ ส่งมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ในช่วง ห้า ปีสุดท้ายได้บำนาญเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ ถามว่ามีคนได้บำนาญน้อยลงไหมในอนาคตนะครับ มันก็ ถ้าเทียบกับสูตรเก่านะ หรือสูตรปัจจุบันที่เราใช้อยู่เนี่ย มันก็มี มันต้องมีอยู่แล้วอะ ว่าอาจจะต้องมีแน่นอน นะ เพราะว่า ไอ้สูตร หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย พูดแบบตรงไปตรงมาเลย เหมาะกับคนที่ เอ่อ การเติบโตในอนาคต แรกๆเราอาจจะเงินเดือนน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ แต่พอช่วงใกล้เกษียณเนี่ย คนเรามันเงินเดือนเพิ่มทุกปีใช่ไหม มันก็ต้องฐานในช่วงใกล้เกษียณหรือ หกสิบ เดือนสุดท้ายยังไงมันก็เกินฐานที่ประกันสังคม ลิมิตเอาไว้อยู่แล้ว นะครับ มันก็ยังยังไงได้บำนาญแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่แล้ว นะ พอใช้ตัวสูตรใหม่มันเอามาเฉลี่ยกันเนี่ยนะครับ แน่นอนว่า อ่า บางคนอาจจะมีลดลงบ้าง นะครับ อันนี้พูดแบบ กลมๆนะ เพราะเราไม่รู้ว่าการ การใช้ตัว ค่าเฉลี่ยของผู้ประกันตนทั้งระบบอะไอตัวเลขเนี้ย อ่ามันจะอยู่ในตัวแอปเลยหรือเปล่านะครับหรือตัวเลขเนี้ย เราจะหามาจากไหนนะครับหรือมีการประกาศทุกเดือนทุกปีหรือยังไง นะเพราะเราเราเราคือมันเป็นตัวเลขที่เราคำนวณเองไม่ได้เพราะเราไม่รู้นะว่าแต่ละคน มีผู้ประกันตนเท่านี้แล้วแต่ละคนฐานเงินสมทบมันเท่าไหร่กัน นะครับมันเป็นตัวเลขที่เราเอามาคำนวณ สดๆหรือคำนวณเองไม่ได้ อ่านี่ก็พูดแบบตรงๆบางอย่างมันคำนวณเองไม่ได้นะครับบางบางอย่างก็ต้องใช้ตัวเลขของทาง ประกันสังคมในการคำนวณอ่า เพราะนั้นวิธีคิดเนี่ยคนที่จะ รู้ทั้งหมดก็จะเป็นฝั่งประกันสังคมแล้วนะครับก็คงเขาเขาคงทำแอปมาแหละว่าให้เราคำนวณ เองว่าจะเกษียณปีนี้นะเท่าไหร่ได้เท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยเขามันคงมีอยู่ในแอปแหละ นะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องนั่นเองนะครับอ่ะมีมีจริงด้วยเดี๋ยวให้ดู เพราะว่าผมเห็นมี มี เขาเรียกว่าโปรแกรมคำนวณบำนาญ นี่ โปรแกรมคำนวณบำนาญ โอเคมีมีโปรแกรมบำนวณบำนาญก็ก็ก็โอเค นะครับเราจะได้คำนวณกันได้เนาะอ่ะคราวนี้ทุกท่าน เห็นด้วยเห็นต่างอย่างไรนะครับไม่เป็นไรสามารถที่จะเข้าไปดูคลิปเพิ่มเติมนะผมผมเอา เอาสไลด์มาจากตัวคลิปวิดีโอนี้แต่แต่ผมพูดในมุมมองเอ่อความเข้าใจของผมเองนะ เพราะนั้นผิดถูกหรือยังไงหรือท่าน ไม่เข้าใจอะไรไปเพิ่มเติมนะครับกับคลิปวิดีโอนี้นะไปเพิ่มเติมในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นี้ให้นะครับสามารถที่จะไปแสดงความคิดเห็นได้นะครับว่า ท่านคิดเห็นเป็นประการใดนะแล้วเดี๋ยวผมลอง คลิปหน้าเนี่ยผมจะลองเอามา ใช้คำนวณให้นะครับคำนวณดูให้ นะว่า ถ้าเป็นเรา ถ้าเป็นเราเราเราท่านท่าน นะครับจะได้บำนาญประมาณเท่าไหร่นะถ้าใช้ตัวการคำนวณค่าสูตรบำนาญเนี่ยนะครับ เราจะใช้ เราจะได้บำนาญเท่าไหร่เออเราจะได้บำนาญเท่าไหร่เนี่ยเออเขาทำเขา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 ทำมาให้ แสดงว่าโอเคเราสามารถรู้จากการคำนวณนะครับผ่านการกรอกข้อมูลก็แค่นั้นเอง นะครับ ก็ลองดูนะครับลองไปโหลด นะครับ ตัวอย่างอะไรดูเนี่ยอยู่ในนี้เลยนะครับลิงก์อยู่ในนี้แล้วก็ไปส่งความคิดเห็นกัน นะครับ นะไป เพราะเขาเปิดรับฟังความคิดเห็นเนาะถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนะมีเวลาอีก อีก สิบสาม วัน ทุกท่านก็สามารถที่จะเข้าไปแสดงความคิดเห็นเห็นด้วยเห็นต่างอย่างไรตามสบายเลยนะครับ นะแต่ก่อนแสดงความคิดเห็นก็ศึกษาหาข้อมูลจากในนี้ก่อน นะครับเพิ่มเติมก็ได้ นะประมาณนี้ประมาณนี้ครับค่อนข้างยาวนิดนึงนะค่อยๆอธิบายนะครับใครมีความคิดเห็นเป็นประการใดลองแชร์กันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอ